ตลอดจนพัฒนาต่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งด้านอาวุธและการรับมือต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบ
มาเด้อ พี่น้องมากินข้าวด้วยกัน กินข้าวกับตำส้มมะเตด
เมื่อกำลังพลเกิดความเข้มแข็ง
นะครับ
จะกลายเป็นกำลังรบที่มีประสิทธิภาพซึ่งจะส่งผลให้หน่วยกำลังรบของกองทัพเรือไทย
กับปลา อย่างก็ปลาวงนี่ ทอด
พร้อมที่จะปกป้องประเทศ ในยามมีศึกสงครามนอกจากนี้กำลังพลทุกนายยังพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงทีซึ่งจะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นกองทัพเรือ
มะเตดนะครับตำมะเตด ตำส้ม คนเหนือห้องตำส้ม ส้มนั่นหมายถึงอย่างก็โมโหนะแต่เขาห้องว่าส้มมะเตด
ว่าสามารถเป็นที่พึ่งพิงในยามประสบภัยได้
อืม น้ำมันเนาะ อืมผักปูนก
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้
อืม นี่ห้องผักปูนก
เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ
อีสานห้องผักอีเลิศ
ครับ
คนไทยห้องใบสะพลู แต่ผมจะห้องผักปูนก เอ้มือนี่แหละ เกิดมาก็มีตีนมีมือ เราก็ต้องใช้มือนี่แหละกิน จะไม่ใช้ช้อน ใช่เหมือนกันเนาะแต่ว่า ล้ำที่สุดก็คือมือเนี่ย อืม ล้ำเนาะ อืม
ไม่คาดคิดการรักษาโรคกระดูกและข้อ
ถามตรงถามจริงทุกคืนวันจันทร์ผมพัชระ
เขาว่า ตำส้มประเภทบุจิล้ำนี่นะ
ครับผม นี่คือรายการเจาะข่าวเชิงลึกแกะรอยข่าวดังตาม
ตำส้มประเทศมันต้องเผ็ดเผ็ด
ข่าว Exclusive ครับ
มันถึงจะล้ำ
จะยิงทุกคำถามนะครับขยี้ทุกประเด็น
แต่ว่ากระเพาะถามหาเด้อ
คดีความ ร้อนจากผืนป่า
อืม
ที่ดินของหลวง
อืม
กำลังจะ
ผักปูนก
ถูกแปรเปลี่ยน และมีการดำเนินการ และมีการตอบโต้กัน วันนี้เราจะมาทำความกระจ่างทั้งหมดว่าเรื่องราวเป็นยังไง ครับ จากเรื่องของภูนับดาว
ผักกระถิน
ที่บอกว่ามีพื้นที่แค่ไม่กี่ไร่ ครับ แต่ในเวลานี้มันได้ขยายความไปจนทำให้สังคมได้ได้ตาสว่าง
ผักกระถินนะครับ
ได้รู้ความจริงเพิ่มมากขึ้นแล้ว ว่าหน่วยงานรัฐนี้เอง ที่เป็นเจ้ากี้เจ้าการในการที่จะไปเอาที่ของกรมป่าไม้มา
อืม
ในการที่จะไปเอาที่ของกรมอุทยานเข้ามา
นี่ครับ
แล้วอ้างว่าจะมาแจกให้กับเกษตรกรครับ
ปลา
แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วซ่อนเร้นด้วยเบื้องหลังผลประโยชน์อะไรต่อมีอะไรมากมาย เราวันนี้เราจะมาขยายความเพิ่มเติม
กับทอด
กับแขกรับเชิญของเราสองคนด้วยกันนะครับ ท่านแรกอยู่ขวามือของผม ท่านชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักอุทยานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ทอด ไม่ออกไปไหน
อีกท่านหนึ่งท่านเคยเป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่านดำรงพิเดชวันนี้อยู่ในห้องส่งกับเราทั้งสองท่านสวัสดีครับท่านชัยวัฒน์ครับสวัสดีครับท่านอธิบดีดำรงครับ
รุ่นหวยในห้อง
วันนี้ท่านผู้ชมครับ
กลางสวนแล้วเกิด
ความเป็นจริงเราก็พยายามเชิญหน่วยงานตรงหน่วยงานตรงมา
บ่ไหว งานนักแต่เลยมายุบมา
แต่ว่า ท่านคงไม่มา
ยุบก็คือป่วยเนาะ
จากกรมป่าไม้ครับในวันนี้กรมป่าไม้ก็คือได้ว่าตกเป็นจำเลยของสังคมอยู่ครับเรื่องของนับดาวเขาเป็นต้นเรื่องเพราะเป็นต้นเรื่อง
จะไปยกไม่ยกขวายกตอก ของนักนักนั่นป่วย
แต่นิ่งมาก ครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้
ก็เลย
ท่านใช้วิชาดำดินอยู่ตรงไหน อย่างไรก็ตามวันนี้มาคุยกับทางกรมอุทยานทั้งสองท่าน
หยุดไปก่อน
คุยกับท่านดำรงพิเดชก่อนท่านครับ เขาบอกว่า ผมเข้าเรื่องเลยนะฮะสปกเนี่ยตัวร้ายเลย จะไปเอาที่ป่าสงวนของกรมป่าไม้เอาที่แปลงปลูกป่าเอาที่อะไรมาอ้างว่าจะมาแจกให้เกษตรกรในนามสปกหรือแม้กระทั่งเอาที่ของอุทยาน
ทำอยู่นะ
เอามาตั้งไปแจกสปก ในความเป็นจริงเนี่ยสปกนี่ร้ายขนาดนั้นเลยเหรอครับท่านดำรง
คือสปกเนี่ยมันเป็นผู้คนเป็นรัฐมนตรี รัฐมนตรีก็เป็นผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใครเป็นคนดูแล
ครับคุณนกงามขนาดเนาะ
ถ้ารัฐมนตรีมาด้วยการเมือง
ลูก
ทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องการเมือง
โอ้ปิดหน้าประหารแล้วนะ
การเมืองก็อาศัยประชาชนเป็นฐานคะแนนเสียง
<laughs> ใบงามเนาะพักคุณนกไงเนาะ
ประชาชนเขาไม่รับรู้หรอกที่ว่า
งามเนาะ
กูต้องการได้เราทำกินผิดถูกนะว่ากัน
ปาดโธ่หันก่อนนะ
อะไรที่มันเป็นประโยชน์ของกูกูชอบกูรักกูหลง้
เฮ้อโอ เก็บบัหันนะ
เจอทีเดียวอ่ะมันก็มีระเบียบกฎเกณฑ์มีแล้วปฏิรูปที่ดินอะไรต่างๆครอบคลุมทั้งหมดพอเร่งด่วน
นี่เด้อเดี๋ยวว่าบัหันกินกับข้าวนะ ตักหยอกตักหยอก หันตักหยอกตักหยอกบัหันกับข้าวอ่ะ
สมัยนั้น ลูกน้องกลัวจะไม่ทันสี่ปี
มันกองมัน
ก็ต้องย้ายกันออก
จับบ่ได้เนาะ
ก็เชื่อใจกันอย่างนี้
ตักหยอกตักหยอกที่ก็
กระทรวง มาที่ดีก็เดี๋ยวค่อยกันออกกันออกกันออก
อืม
ตอนใหม่ๆก็กันออกบ้างไม่กันออกบ้างเพราะมันยังไม่ค่อยทำไม่ค่อย
อืม สายพระคุณนกต่อใบหน้าเนี่ย
แล้วก็มาการออกตอนหลังเนี่ย มันมีระเบียบกฎเกณฑ์การใช้เพิ่มมาอีก
อืม
ปฏิรูปที่ดินสมัยปีสามแปด
กินปลาควายแล้ว
ว่ากติกาป่าไม้ที่มอบไปให้กติกามีอะไรบ้างที่ไม่สามารถไปปฏิรูปได้และจะต้องคืนกรมป่าไม้กันออก
เอาคุณนกนะ ม่วนใส่เป็นควายหรืองดเป็นควายเนาะ
ท่านตอบประสบว่าให้สัมภาษณ์ว่ายุคท่านเป็นเลขาสปกสมัยนั้นอธิบดีไพโรจน์เป็นอธิบดีกรมป่าไม้
อืม เผ็ดละ
ก็มีอยู่สี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง พื้นที่ใดที่เป็นป่าอยู่ไม่ว่าป่าสงวนป่าที่เป็นป่าอยู่ห้าม
เผ็ดเอ้ยเผ็ดเอ้ย
ต้องคืนทั้งหมด สอง พื้นที่ที่เป็นป่ารับการ
ใส่เสียเป็นเจ้าหัวว่ะ
เช่นอุทยานเขตรักษาสัตว์ป่าเขตห้ามล่าต้องการออก สามพื้นที่ดินที่เกินสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลาดชัน
ที่แต่ละมันตั้งที่มีเด้อ
ต ต้องกันออก
ใส่เสียเป็นเจ้าสัวมาได้จะตั้งที่นี้นะ
พื้นที่ที่เป็นสวนป่า และพื้นที่ที่เป็นสัมปทานรัฐ
น่ะเอาเปิงฮะเนาะ
จะต้องการออกทั้งหมด จากนั้นก็มีคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดผู้ว่าเป็นประธานโดยป่าไม้จังหวัดเป็นเลขานุการ ทุกพื้นที่ในประเทศไทยป่าที่กรมป่าไม้มอบให้จะต้องผ่านคณะอนุกรรมการ
อืม เอาเข้าไปพักนี่
โดยป่าไม้จังหวัดร่วมกับผู้ว่าเป็นผู้พิจารณาว่าปฏิบัติ
หนักหนัก
อยู่ในกฎเกณฑ์
เอาว่าวิตามินนี่นะ
ถ้าไม่อยู่และเป็นป่าเสื่อมโทรมก็
จุเก่าเนาะ
สปกไปปฏิรูป
กินผักบ่อ้วน
แต่ถ้าอยู่ในป่าดีก็
บ่อ้วน
ระงับต้องคืน
บอกงัวควายดู
ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดยาวมาตลอดตรงนี้
กินแต่ผัก ตัวเบลอเบลอเนาะ
ปฏิรูปปฏิบัติที่จะคืนไม่คืนแต่ยังไม่กล้า เพราะไอ้กฎหมายปฏิรูปที่ดินเนี่ยเพราะศาลเนี่ยตัดสินไปแล้วว่าตราบใด ที่ยังไม่มีแผนการงบประมาณจะมีเขตปฏิรูปที่ดินประกาศจริงก็จริงเนี่ยมีพระราชกาแล้วถ้าคุณยังไม่มีงบประมาณคุณมาจัดรูปลงรูปร่างราษฎรเข้าไปทำกินก็ยังไม่ได้
มันจะเกี่ยวกันเป็นกรรมพันธุ์ เรื่องอ้วนเรื่องผอมนะ ธรรมดาของมัน
ได้จับคืนแล้วที่จังหวัดชัยภูมิศาลตัดสินจำคุกจำคุก
ธรรมดาของโลก อ้วนจะมันผอมจะมัน
ก็เป็นแบบนี้ชาวบ้านดีใจว่าประกาศเข้าไปทำกินทำบ้าน
ของเป็นคนดีเด้อเนาะ อืม
ป่าไม้เข้าไปจับและศาลติดก็จำคุกก็เป็นแบบนี้มาตลอด จนกระทั่งเหตุการณ์เมื่อ ปีพศ
อ้วนผอม
สองห้าหกสี่
สุขภาพดีอย่างดีที่สุด
สองห้าหกสี่ช่วงรอยต่อผู้กองธรรมนัสโดนปรับออก จากรัฐมนตรีช่วยเกษตรตอนนั้นระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคไทยผมไม่รู้ใครดูแลรักษาการทางนี้ตอนนี้เป็นรอยต่อเปิดช่องว่าง
ธรรมดาของ สัตว์โลก อืมแข็งละนะเนี่ย
หรือไปออกกันตามวิสาป่าไม้
ยิ่งเหมือนยิ่งแข็ง
ปฏิรูปทั่วประเทศตามอุทยานเขตรักษาพันธุ์ป่าตามที่มีว่าได้ป่าเป็นแสนไร่ ก็ออกกันไปไปไปหมดทั่วเกมที่เขาใหญ่นะ
แข็งก็กินบ่แข็งก็กินเนาะ
เรื่องแดงขึ้นเนี่ยใหม่ๆก็ไม่ยอมเอาแผนที่ทหารแผนนู่นแผนบอก
อืม
มีกฎหมาย
ป่ามาล้ำเนาะ
คุณประกาศกี่ข้อเนี่ยคุณไม่เอามาพูดกันเลยเนี่ยที่จะห้าม
อืมแข็งครับ
เขาใหญ่มันเป็นป่าอยู่ ก็เนี่ยเรื่องแดงหมดลามไปหมดคุณชัยวัฒน์ก็ไปตรวจเจอตามอุทยานอีกเป็นแสนไร่
ครับ
แล้วก็เสียมาซะก่อน
อืม
วันนี้
วันนี้ไม่ต้องไปเถียงอะไรแล้ว
เป็นคนตื่นตอนนะ
ศาลฎีกาเนี่ยใหญ่สุด
มันจินตื่นท้องตื่นทำอย่างอ่ะ
ศาลตัดสินแล้วที่ที่สุดแล้วคือทุกคนต้องปฏิบัติตาม
ตื่นขวาย
และคุณไม่ต้องไปเถียงภาพถ่ายทางอากาศ
ปุ้น สิบโมงมันเริ่มตื่นน่ะ
เขาดูภาพถ่ายทางอากาศมันเป็นสวนป่าอยู่จะไปเถียงว่าจะสวนป่ายังไงเรา
สะดุ้งกำเฮ้อสิบโมงมั้ง
คุณบอกไม่ใช่ป่าสงวนใช่คุณประกาศปฏิรูปยกเลิกป่าสงวนแต่มันเป็นสวนป่าอยู่
ตื่นขวายน่ะ จริงตื่นตื่นเจ้ากะ
เป็นงบประมาณที่ปลูกโดยงบประมาณแผ่นดินของรัฐ
ครับ
สี่สี่
งบประมาณดูแลอยู่
ตื่นมากันเหี่ยวนะ
เมื่อ กรมอุทยานแห่งชาติจะต้องไปแบ่งพื้นที่
ตื่นมากันเหี่ยวรับต่อก็ตื่นเจ้าอยู่
ป่าสำรองเฉลิมพระเกียรติโครงการพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระ
กำน่ะก็ตื่นก็
กรมอุทยานดูแลกี่ไร่
เอ็ดโมงสิบโมงตื่นขวาย
กรมป่าไม้ดูแลกฎหมายกี่ไร่ วันนี้กรมป่าไม้เนี่ยไม่ปฏิรูปเขาใหญ่เลย
เขาบอกเป็นคนตื่นเจ้าเขาเหมือนกันเด้อ
ข้าราชการอธิบดีก็เงียบ
ตื่นสี่สี่
แต่อย่าไปโทษอธิบดีวันนี้ต้องโทษเจ้ากระทรวง
ตื่นปุ๊บ ลุกมามือคือลุกมาเหี่ยวเนี่ยจังยังนอนต่อนะ
รัฐมนตรียังไม่ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรเลยหรือสั่งกรมป่าไม้แถลงให้ประชาชนเขาทราบสภาพพื้นที่เป็นยังไงอะไร
มึงเนี่ยยังอ่ะ การงานก็บอกมีแต่เขา
เงียบหมดทั้งสองกรม
ครับ
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้
ครับ
แจ้งเนาะมา
คุณชัยวัฒน์ครับ
กินข้าวกับพอทีวีอย่างนั้นแล้วนะ
อยู่หลังฉากของเราเนี่ยนะครับนี่ ถ้าฟังดูตามที่ท่านดำรงพูดเนี่ยกับข้อมูล
กึดจีลำนั่นแหละ พอนั่งเถียงกันนะ
ดูราวกับว่าไอ้ที่แปลงที่
เรื่องกันเรื่องรัฐบาล
มันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะที่มันจะเป็นเรื่อง
เอาไปหันเนาะ
ที่ สปก
มวยต้องส่งไปแสดง
ประกาศเขตปฏิรูปที่ดิน
ส่งไปหบกว่าแดง
มาเก็บเงียบไว้ตามที่ท่านดำรงบอก ปีหกสี่ก็ปล่อยผีแล้วก็ปฏิรูปกันเงียบเลยรอโฉนดทองคำดังที่ว่า
เงียบกิ๊บอ่ะ
ถูกไหมฮะสิ่งต่างๆมันแค่
บอกประชาชน
เสี้ยวที่ดินเสี้ยวเท่านั้นเองถูกไหมของประเทศที่สปกพยายามจะ
ปัญญาการปัญญาการไป ใส่สูทเด้อ
จะฮุบเอาไปอยู่
ใส่สูทเหงาเพียง ขี้ปุ๋มพุ่นนะ แล้วก็มีเงินนั่งวิจารณ์นะ
การจับการมาคุยกันของกระทรวงกระทรวงเกษตร
นั่งวิจารณ์กันยังเลยอย่างเลยนะ
สปกมาคุยกัน
จะมีอย่าง
แล้วก็เอาแผนที่มาคืนแล้ว
มันก็มีเงินนะ แล้วประชาชนเจ้าหายเจ้านาตามดำเขาเนี่ย
ป่าไม้เนี่ยสิบล้านไร่
ตุกยิ้มตายอยู่ไห้อยู่สวนมัน
สิบล้านไร่
สิบล้านไร่
ถ้าบ่เนี่ย
ความหมายก็คืออย่างนี้ครับถ้าเข้าใจถูกต้องนะท่านผู้ชมหมายความว่าสปกออกทับที่ป่าของกรมป่าไม้เพื่อที่จะเอาสิบล้านไร่เนี่ยมาเป็นสปกเพื่อที่จะไปแจก
ผมมีสตังค์นะ บ่เนี่ยผมไม่กินอ่ะ เป็นนี่กันหาแนวละ
ส่งที่แรกสี่สิบคืนสิบเหลือสามสิบ
เออ
แต่
กินไปกินมาก็อิ่มแล้วเนี่ย
ตามเอกสารของกรมป่าไม้เนี่ย
คนกินกินนักนะ
ที่ป่าป่าสงวนของกรมป่าไม้เนี่ยห้าสิบล้านไร่
ทำไมสมัยตะกอนก็ลาบเนาะ
คือเกินจากที่ให้ไปแล้วอีกสิบกว่าล้านไร่
เอาได้เขาไปได้แล้ว
ของกรมอุทยาน
ลาบนะ
สรุปแล้วห้าแสนเศษ ที่
ตบท้ายด้วย
อ่ะอันนั้นคือ
เขาทำกันกัน
ตบท้ายด้วยกล้วยอ่องแล้วนี่
ลูก
คนไทยห้องน้ำว่าอีว่าคนเมียงห้องอ่องเนาะ เป็นใจจำมันเนาะยังว่า
คุย
กล้วยก็ดี
บำรุงติ๊ก
บำรุงร่างกายแข็งแรง
ของ
อ๋อมันบำรุง บำรุงร่างกายไป
บำรุง
ไม่รุงอื่นว่าอย่างอันกา เอาดู
โป๊ะไม่จำเพราะ
อาจารย์เขานะ กำปากกาอย่างนั้นล็อกหอยนะ นะ
ก็ไม่ได้ของกฎหมาย
อืม บำรุงกล้วยเนาะ มันใหญ่ไม่กำพหอมจ้อย บำรุงเมื่อละ กินกล้วยมันดีมันกระเพาะเขาอย่าง
มันจะไม่ได้หยุดอ่ะ
กินของเผ็ดๆไปของเขา มันก็ปัดกล้วยนี่ก็
ลงที่เด็ด
จะไปเคลือบลำไส้กระเพาะนี่
วันนี้หกเจ็ด
เนี่ยให้ว่าเป็นหยัง
สปกยังอนุญาต
เขาสมัยก่อนเขาจุกันก็กำหอมนะ
ที่ปรึกษาของของกระทรวงเกษตรไปตรวจ แล้วรู้กับรู้ว่ามีการพบกระการการกระดองสิ
อ๋อกินยิ่งล้ำเนาะกันเด้อ
ช่องว่างที่ให้โอกาสหนึ่งเดือนเนี่ย ไปเปลี่ยน
ว่ากินกินบะล้ำไม่รู้เนาะ
มีด้วยมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ
ทรายมันหัวส้มจุบปุ๊ดบุญ
สปกเขากล้าทำขนาดนี้ทั้งที่มันมีบทเรียนมา เยอะแยะเลยโดยเฉพาะของ
อืม
ทับลานแล้วก็เขาใหญ่
ครับ
มันซึ่งมันชัดเจนอ่ะว่ามันออกมาโดยไม่ชอบ กฎหมายแล้วก็มีการ ตั้งกรรมการสอบสวนมีการโยกย้าย
กำเอียของลำ
อะไรขึ้นเยอะแยะแล้ว
ไงลำท่า
กรณีภูนับดาว เรื่องเนี่ยมันเกิดจนกระทั่งเขารวบรวมปทเนี่ยส่งปปช
สองแผ่นเพราะ
ยังมีการมาให้เช่าแล้ววันนี้เนี่ยสปกให้โอกาส
เข้าอีกละ เดี๋ยวก่อนเด้อ พอข้าวกันเมียงก่อน
ชี้แจงสามสิบวัน